ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเลือดแปลงเอาแต่เครื่องก็บ่อยากครบปานใดเนาะ
ออกมาอย่างสวยงามเลย
ขาด ขาดมักถั่วดินพี่น้องเลย
ข้ามเลยว่า
ใส่แต่หัวสีไข่เนาะแล้วก็ผักเสริมพี่น้อง
แม่น
มักนาวบางอย่างเขาก็ปาดเรียบร้อยเนาะเนี่ย โอ้พี่น้องเนี่ย
ใบมัน
โอ้กามขักปัญญังเนี่ยมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
อย่าทิ่มลง
บอกเรา
เพิ่มเลือดแล้วนี่
ผมเลือดคำใหญ่ๆเลยบอกเรา
ทิ่มลงเลยมือจับมึง
เหนื่อยนะ
เนาะ
มันไม่กับปีเนาะ
มีกับปีเนาะมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
แล้ว
กินข้าวเที่ยง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC บสุขสุคนเด้อมื้อนี้ก็ดำให้ดำนาคือเก่าเนาะ ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วพี่น้อง น้ำก็บ่มีดอกเนาะดูดน้ำในหนองแล้วพี่น้องใส่ หากระดำหน้าได้สองร่องพี่น้องแต่เช้าวันนี้เนาะ บ่มีน้ำ สูบน้ำใส่ ทั้งลุ่มก็ เหลือสามไห่พี่น้อง ทางนั้นเบาลาวก็ขาดไปเนาะ ฝนตกแล้วพี่น้องเลยวันนี้ น้ำบ่มีสูบน้ำดำ สูบน้ำเสร็จแล้วขาดแล้วฝนตกมาใส่แบบนี้เนาะ เข้านาหยอดเขาก็ แถวนี้น้ำมันท่วมเนาะพี่น้อง น้ำท่วมเข้ามันเน่ามันอย่างเนาะ ก็เลยบ่เกิด แถวใดน้ำบ่ท่วมก็ออกงามอยู่พี่น้องเลย อันนี้เป็นบักหอย สะพอนกับน้องแพ้วคนเก็บนี่ไง ไต่ไปเบิดแล้วนี่ หอยจุพี่น้อง แกงโอ้แซ่บเด้นี่
เอาน้ำมาใส่เอากระทังลงมาเอากระปูมากระปูลายนี่
จักดูดน้ำเนาะแล้วน้ำมันบกมันยังเฮ็ดมันไต่เก็บเอา ได้อยู่พอแกงพี่น้อง ดำหน้า5-6 คนเนาะ บ่อนใดบ่มีน้ำก็ซักลักดุงเอา โอ้มันนี่เบาแซมเนาะมาซอยดำนา มีน้ำเนาะ
สบายดีพี่น้อง ไป ลงทำไห้ดำหน้าบาด
ไข่เนี่ยแต่ให้นี่เนาะมันบ่แข็งมันได้
มันเป็นบ่ได้ลงมาแล้ววะ
ให้นี่เป็นตมห้ามกิน ห้ามกินเลยอ่ะ นี่ในกระติกนะ ให้นี่มันล่มอยู่เนาะเป็นตมเป็นหยังบ่แข็งมันได้ดำหน้ากะ ฝนก็สิตกแห้งก็บ่ ตอนนี้ก็ขึ้นมาจากดำไห้ดำหน้าเนาะพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะกินข้าวเที่ยงพี่น้องเลย ขึ้นมาครัวเป็ดพี่น้องกับเบาแซมเพิ่น เสร็จ เลือดแปลงเป็ดเนาะกิน เฮ็ดเลือดแปลงกับ ต้มน้ำพี่น้องเลยต้มสดน้ำ หิวข้าวกับพ่อหิวข้าวพี่น้องเลย แม่นบ่แซมหิวข้าวแล้วบ่จักเนี่ย คิดว่าปั้นห้องท้องก่อนเด้อ แนวกินก็มีอยู่
นี่เลย
นี่แล้วโอ้ยได้เป็นลมก่อนได้
เอาจะขายลำพูเลย
ครับพี่น้อง มันสดๆเลยเป็ดน้องอะ อยากกินแต่เฮงเลยพี่น้องเลือดแปลง มื้อนี้ ขึ้นจากดำหน้าไม่เมื่อยเนาะหน้าไม่เมื่อยจัดเลยพี่น้องมื้อนี้
หั่นนะแบ่หลายเนาะ บ้าน
บ่าวลาวก็ยังท่านขึ้นมาเนาะผู้ ไปดูดน้ำใส่ตะกร้าไว้พี่น้อง น้ำในตะกร้าก็ บกแล้วเนาะดูหากระโดดใส่ว่านนี่บกแล้ว ฝนบ่ตกตกค่อยๆหนึ่งตกมากับฝนตกแลนกายผู้ ไปตกแห้งอยู่แถวบ้านผู้
นี่จักจั่นนี่ ให้ดูมัน
โอ้ใหม่เลยพี่น้องเอ้ยป๊าด
มันเป็นอย่างเนาะ
เขาคนน้อยมันออกก่อน
เดี๋ยว มันมา
หิวกินก่อนแล้วไหมเอาลงให้กิน นะ เนี่ยได้หิวก็บอกกันเลย จะเป็นลมได้
เป็นลมแล้ว มันเป็นกระเพาะเฮ้ย เอาแล้ว มันแรงมันเอา เอาผลบ่เนาะ ไปที่ตกไปแล้วนะ มันบ่ มัน
ผัด
ฮะ
มัน
มัน
โอเคพี่น้องตอนนี้ครับเผาแล้วเนาะไปทำการ สำเร็จพี่น้องบัดนี้ ทางนี้จะเป็นหม้อต้มเนาะ ต้มเป็ด ต้มอีกจักหน่อยเนาะยังไม่ทันเปื่อย
โอ้ยไปดิน
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเลือดแปลงเอาแต่ เครื่องกับบ่อยากครบปานใดเนาะ
ออกมาอย่างสวยงามเลย
ขาด ขาดมักถั่วดินพี่น้องเลย
บ่ ข้ามเลยบ่
ใส่แต่หัวสีไข่เนาะแล้วก็ผักเสริมพี่น้อง
ทำไมแก
แม่น
มักนาวบางอย่างเขาก็ปาดเรียบร้อยเนาะเนี่ย โอ้พี่น้องเนี่ยโอ้กามขากปัญญังเนี่ย
มัน ออกเลย
นี่แหละเห็ดซองเถื่อแบบเห็ดแบบฟ้าวๆพี่น้องมันบ่ ข้ามเนาะ นี่เป็นแผ่นเลยเนี่ย อ่ะลงมือบัดนี้ เอาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
นี่ไง
ทางนี้ก็ต้มเป็ดพี่น้อง
เอาไประเบิดเจียว
ฮะ
ตอนนี้เบาลาวก็ลงมือก่อนเลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
ชอบมึงเวทสรุปเลยใส่ถุง
กินน้ำกันพี่น้อง
บ่มีกะปิเนาะ
เวลาผมมีกะปิเนาะ
ขาดหลายอย่างพี่น้องเลย
ฉุกเฉินฉุกเฉิน
กับถั่วดิน
บ่เคยกินจักเทื่อ
โอ้โหเวทเอง
แม่สะพอร์ต
อ๋อ กล้ากินนะ
มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
อย่าทิ่มลง
เบาลาว
เพิ่มเลือดแล้วนี่
ดิ
ผมเลือดคำใหญ่ๆเลยเบาลาว
ทิ่มลงเลยมือจับมึง
เหนื่อยไหม
เนาะ
มันไม่กับปีเนาะ
มีกะปิเนาะมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
แน่
กินข้าวเที่ยง มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
ต้องใส่หัวจิงไคชีละลายมันจะครับ
นี่ไง อืม
มิว
เอาผม
เด้อกินข้าวเด้อลูกเด้อ
แต่ทำใหญ่เลยพี่น้อง
จะได้บ่มีกะปิ มันเข้าแล้ว
ต้มเปื่อยเลย
มันก็ไป
แบบ
ตีเบียร์มันมีบ่
บ่
บ่ขายมัน
ละเลือด อะไร
ผมเอา
เข้า
ติดใจแล้วขนาดไหนมันร้องอยู่เลย
ครับอยู่แล้ว
ไอ้ร้องเขาจะติดใจก็ร้อง
บ่มีถั่วดินเนาะมีถั่วดินมันสิมันนะ
กินขอบกันนะ
เรา
กินบ่แพ้ว
เอ้ยแล้ว
กินบ่ข้าว
แล้ว
นอน
มันดูจะมัน
ไปแล้วมีกี่เขาไปอยู่ก่อนพ่อ
มันอยู่ผิดนะ มาจอน
มีกะปิ
กันอยู่ผิด
มีกะปิคุย
ธรรมดาไปเนาะ บ้านเฮาว่าผิดอย่างมัน
เคยกินกันหมู
เผ็ด หวาน
กินอะไร
มันชุกไปแบบเผ็ดอยู่นะ
เคย
มันเผ็ดไม่ได้
ยังเห็ดสีจะมาเหยียบนะ อ่ะมิวอ่ะ มิวกี้อ่ะ เอาไว้ลูก พ่อเปล่าหนัง ไปกวนพี่จ้าแล้ว โอ้ได้หลัง
ที่มันนั่งต้มเป็ดนี่เมื่อกี้ อะไรมันผ่านไหม
มันฮ้อน
ว่า
ปกติแพ้ไปไป
อืม
ตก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 ไม่ มา
เอากล้องแม่
เอากล้องเหรอบ้า
โบก
สวัสดีจ้าไหม
นี่แม่
สวัสดีจ้าไหม
ดีสิ
อืม
มันสวัสดี
มาป่วนหน่อยดิ
เอาที่ดังอ่ะ
นี่แม่
มาไหม
นี่แม่
สวัสดีจ้าพี่กี้
ป้อนอย่างเดียวแม่
เอามามามา
ลูกกระสอนข้าว
เต็มจอเลย
ยกไป ยกไป
อืม
ยกไปพูด เปื่อยบ้านได้
อ่อนอะไรเนาะ
ลองมาคว้าปัดช่วยเด้อ
พร้อมปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดพี่แทน
เอาไหมอีนางนี่
ไปไปลูกไป
เอ้ยแพลวเลย แพลว
แต่ผมมีกะปิเนาะมีกะปิ
ปีเบียดแล้วครับ แล้วเลย
พี่กี้ผมมีป้า ลิ่นวง นาง
มาลืม
เย็บกินยังขนาดนี้อยู่
เอาไหม
ห้องโตกแล้ว
มิวกี้กับป่วนอยู่พี่น้องวะ
คนจะเข้ากล้องมั้ง
ลึกอะไรได้ดิ ด้วยด้วยนี่
นะวะ
เบิ่งกระตุ้นไป
อืม
ไป เบิ่งกระตุ้นไป
เจ้ากินข้าว ผู้ตีแพ้ลงไป
มาคืนไง
ป้าหรือบ่กินหรอก
เอามา
บอกกันยังมีกะปิกัดบ่หลายหน่วยก็
มัน
กะปิมันเข้ากัน
บ่
ห้องตกถ้วยเด้อเต็มหน้า
เราไปซื้อหมดถั่วลิ้นกันลืมคิดบ่ออกเลยนะ
บ่ น้อยฮะ เริ่มชื่อเนาะ ก็หอยใช้มึงจะไป บ้าน
โอ้เขาหนาคอยไง
ปล่อยไปมาหอยทั้งนั้นให้ก็มาดู จะว่าไปทางผู้แล้วอยู่ นี่เลย ลงทุ่งนา มาลงห้วยนะ
ถ้าพอดมันกินน้ำบ่ได้แล้วพี่น้องเพิ่นบ่กินเนาะ
แล้วเมื่อแห้ง เอาเผ็ดเลย
เมียเฮากินได้เมียเฮา
อืมตบมือ
มัน คนบ่เคยกิน
บ่เคยกิน
ในบ้านเขาก็ไม่ต้องเคยกินนะ แค่น้อยเลยไม่กินเลย
เรากินบ่
อืม แล้วเนี่ยมันกินแล้ว ที่เราขอรับมัน
ให้เอาไปให้นะน้องเที่ยวมากเนาะ
กิน
อ่ะพี่ลูกไว้
เอ๊ะ
มากินนะ
บ่กินดอกแพงเดือแปลง
กินเลยไหม
ลูกมากินนะแม่เท่าฮะ
นะครับเป็นเบิร์ดนะ เป็นเบิร์ดนะ
เอาหมดเลย
เอา
กะปินะ
นี่มันกระดิ่งกับกะปิเนี่ยครับเลย
กินข้าวอยู่
โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนมีขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งของบ่จอนเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง